สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยมัดรวมวันที่18เดือน3วันเสาร์เดือนมีนาคม2566มาพบกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้แอดจอยได้ ขีดแบบใหม่ขึ้นมาเนาะแอดจอยสิให้ฮานอยมัดรวมจับคู่ฮานอยมัดรวม4น้อยออกมาให้เนาะจ้าแต่ว่า ฮานอยนี่ออกเป็นรอบๆแต่ละน้อยแต่ละรอบนี่แอดจอยสิให้เลขเด่นเลขรูดไปเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่17จ้าก่อนสิไปรับชมวันที่18เดี๋ยวมาเบิ่งผลวันที่17กันก่อนเนาะจ้า วันที่17ของเฮานี่น้อยเฉพาะกิจเข้าไปอยู่ที่35ตรงๆตัวเน้นเต็มๆเฉพาะกิจล่างเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษกับหน่วยปกตินี่รูดไปเนาะหน่วยปกติเด่น3วิ่งรูด3ก็มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับหน่วย VIP เข้าไปที่เด่น5วิ่งรูด5เนาะจะมา0 5จะจับคู่พลาดไปเนาะ สำหรับผลสรุปฮานอยของวันที่ผลสรุปฮานอยของวันที่17ก็ตามนี่เนาะจ้าสำหรับวันที่18มื้อนี่เนาะจ้าค่ะ แอดจอยได้ทำแนวทางฮานอยแบบใหม่ออกมาเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบ จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าสำหรับสูตรนี้มื้อนี้แบบใหม่นี่บ่ฮู้ว่าสิถูกใจพี่น้อง FC หรือบ่อันนี้ก็ต้อง รอลุ้นกันเนาะจ้า บ่เข้าใจแบบใดหมอได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ4อันนี้สำหรับเด่นร่วมจ้า เดี๋ยวมาเอาเด่นของแต่ละหน่วยก่อนเนาะจ้า เด่นของแต่ละหน่วยหน่วยเฉพาะกิจแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1 0สำหรับหน่วยพิเศษ 0 9สำหรับหน่วยปกติเด่นวิ่งรูดอยู่ที่8กับ9สำหรับหน่วย VIP เด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ4มือนี่ สำหรับซ้ายวิ่งซ้ายลูดเนาะจ้าถ้ามักลูดชอบลูดกะ เบิ่งได้เนาะจ้าแต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะจ้าว่าน้อยเฉพาะกิจมีเลขเด่นเลขรูดอย่างน้อยพิเศษเด่นรูดอย่างเนาะจ้าน้อยปกติมีเด่นมีรูดอย่างหรือว่า VIP เด่นรูดอย่างเนาะถ้าพี่น้อง FC บ่มักรูดบ่สำหรับ สายแยกของเฮาเนาะจ้าถ้าเกิดว่าบ่มักรูดบ่ชอบรูดเนาะจ้ากะ จับเอาเด่น เลขเด่นเลขน้อยของแต่ละน้อยแต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะจะจับคู่วนกันได้เนาะจ้ะของเลขเด่นเลขรูดแต่ละ น้อยเนาะจับใส่กันได้เนาะจ้ะอย่าลืมจับใส่เลขเด่นเลขรูดของเด่นร่วมด้วยเนาะจ้ะ ตามนั้นเนาะพี่น้อง FC เข้าใจกันอยู่เนาะจ้ะเพราะว่า พี่น้อง FC นี่เก่งกว่าแอดจอยอีกเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมมือนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ4เด่น0วิ่งรูด0จับคู่แอดจอยจับคู่ให้หน่อยแอดจอยจับคู่ให้บัวลายเนาะจ้ะ0มี08ลองพิจารณากันเบิ่งเนาะจ้า09 05 08 09 05 04สำหรับเด่น4วิ่งรูด4มี48 49 41อันนี้คือฮานอยมัดรวม4น้อยเนาะจ้า แล้วก็45สำหรับซ้ายแยกกับเบิงฮานอยของแต่ละน้อยได้เนาะจ้าว่ามีเลขเด่นเลขรูดตัวใดเนาะจ้า ก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้าถ้าบ่วิ่งบ่รูดก็จับคู่วนใส่กันเลยเนาะจ้าของแต่ละน้อยแต่ละรอบเนาะอย่างน้อยเฉพาะกิจเด่น1วิ่งรูด1ก็จับใส่น้อยพิเศษ1 1 0 1 9 8 9 18 19เนาะจ้า15 14อย่างพิเศษก็คือกันเนาะจ้าพิเศษก็0 01 08 09 05 04ก็ตามนี้เนาะจ้าก็จับใส่เด่นของเด่นรวมได้เนาะ สำหรับ สายแยกของเฮาเนาะจ้าก็ง่ายๆเนาะจ้า สำหรับชุดกันมือนี้แอดจอยจับให้เลขเบิ้ลจะสังเกตที่น้อย แต่ละน้อยของแอดจอยได้เนาะจ้าสูตรแยกน้อยของแอดจอยนี่คือเลขเด่นเลขรูดชนกันเพราะฉะนั้นติดเบิ้ลเนาะติดเบิ้ลมือนี้ชุดกันแอดจอยจับให้เลขเบิ้ลละกันจ้า11เลขเบิ้ลที่แอดจอยอยากให้กันมี11กับ00 99 88 55 44โอ้เห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ88 99 55 44 11 00อ่ะเข้าใจกันอยู่เนาะจ้ะถ้าบ่เข้าใจมองได้กะ คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้า แต่ละน้อยแต่ละรอบแอดจอยให้เด่นเลขเด่นเลขรูดไปเนาะสำหรับชุดกันเบิ้ลเมื่อนี้แอดจอยให้กันเบิ้ลอย่างเดียวจ้า สำหรับกันเบิ้ลแอดจอยเน้นอยู่ที่88 11สำหรับเบิ้ลมี11 00 99 88 44 55เนาะจ้ะสำหรับ เด่นร่วม สำหรับ เด่นร่วมเด่น4วิ่งรูด4แอดจอยเน้นอยู่ที่41กับ48 08 05อันนี้คือฮานอยของมือนี่เนาะจ้ากะประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้าผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ถูกปัญหากันเลยทีเดียวเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอยสูตร ฮานอยสายมัดรวมสายแยกน้อยเนาะจ้าสายวิ่งสายรูดถ้าบ่เข้าใจหมองใดก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้ามีคำถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะสูตรใหม่แบบใหม่มื้อนี้เนาะจ้าแบบใหม่แบบซับมื้อนี้สิปังหรือบ่ปังอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกัน ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเราจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า